สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรีโว แต่มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ คันนี้ช่างมัน
ไป
อ้าวว่าไงครับว่าไงครับ พี่ครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อ่าพอดี
ผมฟ้องผมฟ้องไง
ผมฟ้องอ่ะ ฟ้องอ่ะ ฟ้องเลย อยากฟ้องฟ้องเลย ก่อนฟ้องโดนทั้งตีนกูก่อน นี่ครับ นี่โอ้ย เอฟ ซี เขาซื้อของมาฝากจากย่านไชน่าทาวน์ <laughs> เปิดให้ผมดูหน่อยเลย
เปิดยังไง
มาแมปแมปเออ เปิดไปเถอะกรีดไปเถอะ นี่ครับ เพื่อนใครครับเนี่ย ดินด่วน เสียวุฒิดูเนี่ยใครเนี่ย
เสียเพียวอะ
เสียเพียว เสียงเพียวอยู่ <laughs> เนี่ยเสียเพียวเพียวอิว ได้เวลาแล้วครับ วันนี้ถอนแล้ว ไม่รอช้า ฝนตก วันนี้เสียเพียวมา
แพ็คดีแท้
เยี่ยมที่บ้านนะครับ ใช้ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย โอ้ นี่มาแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ตัวที่สองนะครับ ที่ผมเอามา ตัวแรกขายเพื่อนไปแล้ว แต่ตัวนี้รู้สึกว่า <laughs> กล่องจะยับยับยังไงก็ไม่รู้ โหโยนกัน โยนกันเลยๆนาดเลย มันเป็นในกระเป๋า
โคได้ไหมกระเป๋าอะ
ฮะ ได้ เอาไปดิ ใส่คอม
ใส่เครื่องมือ
อืม มาแล้วนะจ๊ะ นี่ โอ้ย เที่ยวนี้แถมถุงมือเว้ย <laughs> เที่ยวนี้แถมถุงมือครับ เดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าใบเซอร์ ใบเซอร์ หมุนรับประกัน
อันนี้คือ
นี่ครับ สาย สาย สายนี้ผมก็ขอมาไอซื้อมาอีกชุดหนึ่งนะ
อันนี้อัง อังเปาอันนี้อังเปา
ที่ผมบอกว่ามันดีตรงไหนใช่ไหมเนี่ยครับ มันแถมหัวมาให้ บี เอ็ม Honda รุ่นเก่า อ่า อันนี้ โอ บี ดี ทู สิบหก นะครับ แล้วก็อันนี้ นิสสัน นี่ นิสสันนะครับ ฟอนเทีย แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้ละ มาตรฐานแบบนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีสายลิงก์ สายลิงก์นี่สั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นนะ เพราะว่าอนาคตกลัวมันจะเสีย ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ จะเสียบ เสียบ เสียบแล้วถึงจะติด พัมพารัมพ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 ัมสวยงามนะ ตัวนี้ครับมี learning ราคา ตอนนี้เท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้
เก้าเก้า
เก้า เก้าพันกว่าบาทเอง เออ เที่ยวนี้มาถูกเว้ย ไอ้เครื่องนี้แล้วซื้อหมื่น
เก้าเก้า เก้าเก้าแปดห้า
เออ นี่ นี่ฮะ ให้ดูราคา นี่ครับ เก้าเก้าแปดห้านะครับ แต่คุ้มอ่ะ จริงๆ เนี่ย คุ้ม คุ้มจริงเลย ของแท้นะครับ นี่
ของแท้เทียมเทียม
ของแท้ เทียมแท้ๆครับ
แท้เทียมเทียม
<laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นกันรอยนะครับนี่ แกะได้ ของใหม่ ก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องนี้นะครับ มัน Learning Mitsu Titan ได้หมดเลยนะ แล้วก็ได้ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะปีนี้ สองพันยี่สิบสองโปรแกรมมันยังไม่ได้ล้ำขนาดนั้น
เอาออกทำไมเนี่ยมันเป็นรอย
เก็บอีกแล้ว ยังไม่ทันไรเลย มีสายลิงก์ สั่งมาเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง มาแล้วนะครับ มาแล้ว ของแจมอ่ะ
ชุดโกโกวาเลย
นี่ใส่นี้ก็ได้นี่ รอสั่งของรอ สิบห้า วัน ร้านนี้แน่นอนครับ ไม่หลอกครับ นะฮะ ไม่หลอก ได้ของจริงนะครับ ไม่ใช่ได้ก้อนอิฐก้อนหิน ได้ของจริงนะครับ <laughs> ดูก็แถม
ผิด
ไอ้คราวที่แล้วแถมอะไรวะ คราวที่แล้วแถมไอ้ตัวเช็คไฟ เช็คแบตเตอรี่ แต่ แต่แบบมันก้องแก้งอ่ะ คือของแถมอ่ะ อันนี้ก็ อันนี้จับสายไฟก็ตายครับ
โอเค คือดัดสายเฉียด
<laughs> เอาว่าเอาไปใช้ไหม
เอาใส่เครื่องมันนี่เลยไปในนี้เลย
ไม่เอาแล้ว
จะเอาออกทำไมนานๆใช้ที
อืม
ก็
เนี่ยครับ
ไปไปรับกัน
ไม่มีอะไรละ กล่องเปล่าๆ
ถุง กันโดยนะ เออแบบนี้
อันนี้ซื้อจากเจ้านี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอก เพราะว่าผมซื้อมาสองเครื่องแล้ว แล้วก็เครื่องมืออย่างอื่นนี้นะครับ หลายอย่าง มั่นใจได้นะครับ กับในราคาที่มือใหม่หัดเล่นน่าลองนะครับ ก็แล้วฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ไม่ได้โฆษณาขายของนะครับ อะไรดีผมก็ว่าดีฮะ <laughs> เอ้ยเหมือนเหมือนโฆษณาอะไรวะ อะไรดีผมก็ว่าดี <laughs> เนี่ยมัน learning หัวฉีดได้ รีเซ็ตหัวฉีด นี่นาวาร่าหัวฉีดล็อกก็ปลดได้ เนี่ย ตัวเนี้ย ลองหมดแล้ว Ford ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวก่อนจะมาเป็นตัวใหม่อ่ะ ก็เสียบมาแล้วอ่านได้ครบทุกระบบเลย Reset Learning ได้หมดเลย นี่ก็แจ๋วอ่ะ ในราคาแค่เนี้ย แต่ไอไอไอตัวแดงอ่ะไอร้อนอ่ะร้อนอ่ะ โอ้โหหมื่นสี่ <laughs> ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่ <laughs> ได้อะไรเลย ไม่คุ้มเลย ไอ้สุดยอดอ่ะไอเนี้ยแล้วแถมปลั๊กมาให้นะ Honda รุ่นเก่าๆเนี่ยปลั๊กสามเส้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ปลั๊กสามสาย Honda รุ่นเก่านะ Accord Civic นะครับ ที่เป็นปลั๊กรุ่นเก่าอยู่ นะฮะหรือว่า ซี อาร์ วี ตัวแรก นะครับ จะอยู่ใต้วิทยุตรง อ่าตรงกลางใต้คอนโซลนะเนี่ยตัวนี้ หลักๆเลยเนี่ยหากินได้สบายนิสสัน Frontier ก็มี คุ้มอ่ะ บอกเลยคุ้ม กล้าพูดได้เลยว่าคุ้ม <laughs> สุดคุ้ม
ฟอนเทียมันไม่เหมือนชาวบ้าน
ใช่อ่า Frontier ปลั๊กตัวนี้มันจะอยู่ตรงที่เปิดฝากระโปรงแถวๆนั้นแหละ แถวชุดกล่องฟิวอ่ะมันจะเป็นปลั๊กอย่างเงี้ย นี่ครับ แล้วเวลาเราซื้อแยก แพงนะครับไม่ใช่ถูก เนี่ยแพงนะเนี่ยการราคานี้ที่ได้มาผมว่าโอเค ไม่มียี่ห้อไหนแบบว่าอวยแบบเวอร์ขนาดนี้เลย <laughs> ใช้ร้อนมาตั้งนานเนี่ยร้อนแม่งไม่คือ แม่งกักอ่ะต้องซื้อตัวสามสี่หมื่นอ่ะถึงจะได้เวอร์ชั่นแบบเนี้ย นี่ ครับ รอกัน สบายๆฮะ แล้วก็ ลองเดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้ประจำนะครับ ไม่ต้องไปเดินถือตัวนู้นมาถือตัวนี้มา ก็อาจจะดูนะครับผมว่ามันก็ทนนะ แต่สายมันจะไม่เหมือนใครเขาเลยนะครับสายเคเบิลน่ะ สายลิงก์อ่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องสายนะครับอย่าให้มัน อย่าให้มันม้วนอย่าให้มันพับนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ว่าเป็นสายลิงก์ม้วนพับเนี่ยมันจะแตกง่ายหักง่าย อ่าอันนี้จะเป็นจอธรรมดากดปุ่มเอา กดปุ่มเหมือนตัวร้อนหนึ่งสองสามนะ แล้วก็พวกอ่าหนึ่งสองสาม อี อะไรพวกเนี้ยมันจะกดปุ่มเอานะครับมันจะไม่ใช่จอทัชสกรีน กดปุ่มเอาธรรมดาแต่ก็โอเคนะครับโหลดไวไปปื๊ดปื๊ดเลยผมลองมาทุกยี่ห้อแล้ว สำหรับมือใหม่นะครับแจ๋วเลยนะ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ เครื่องสแกน ที่ไม่คาดคิดว่าราคาแค่นี้จะ ใช้ได้หลายฟังก์ชันนะครับของจริงนะฮะตัวนี้ ใช้ได้จริงนะ เรา reset ได้ยี่สิบหกด้วย แล้วก็มี Special Function ในหน้าเดียวเลยนะครับ อ่านโค้ด ลบโค้ด ดูค่าสด แล้วก็ฟังก์ชันเสริมนะฮะ ก็จะมีในนี้ครบเลย อ่า เดี๋ยวไว้ยังไงก็เดี๋ยวจะไว้ใช้งานให้ดูนะครับ ว่ามันมันมีครบทุกอย่างไหมครับ แต่ที่รู้อะนาวาร่าปั๊มล็อกเนี่ยมันปลดได้นะครับตัวเนี้ย ผมก็เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งสั่งมา แล้วก็มาลองใช้ดูนึกว่าเออมันจะแบบว่าธรรมดาธรรมดาเออแต่ที่ไหนได้มันไม่ธรรมดานะครับตัวเนี้ย มันคุ้มค่าการใช้ใช้งานเลย แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่เราเสียไปนะครับ เด็กคันใหม่ เด็กมือใหม่ อู่ทำใหม่ๆก็เหมาะดีนะครับ แต่ต้องรักษาดีๆนะครับ ของพวกนี้ราคามันถูก มันก็อาจจะมีข้อข้อเสียบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ เอาหน้าถ้ามีข้อเสียอะไร เดี๋ยวจะบอกให้พี่น้องดูกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับทำอะไรครับเสี่ย เสี่ยก้มดูแต่อะไรเนี่ย โอ้
สล็อตอ่ะ
<laughs> สล็อตอีกแล้ว slot machine อีกแล้ว
สล็อตจีน
โอ้ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ สวัสดีครับ